ไม่มีฝากไว้ก่อนได้มา
คนช่วย
6 โมงเช้าค่ะ แล้วเอายังไงถ้าไม่ทันก็ผัดก่อน
อันนั้นแค่สองถุง
สองถุงแล้วไหม
นะแล้วเดี๋ยวออกมา เพราะฉันอยู่ว่ามาซื้อ
เดี๋ยวตอนเย็น ใช่ใช่
เจ๊จ๋าเด็กเด็กฉันอยากจะ
กินง่ายดีนะไม่ต้องไปแคะเลย เป็นเม็ดๆเลย ถ้าฟรีเบามันจะมีอีก2 อันนี่นะ
เอาบนๆก็ได้
เอาแข็งๆนะไม่เอานิ่มนะ
จ้ะ
โอเคได้
เอาถุงอะไร60 บาท
ตัก60 บาทค่ะตักเหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมปกติ
จ้ะ
จ้ะ จ้าถุงใหญ่ครึ่งโล100ถุงเล็ก50ค่ะ ได้จ้ะ
เจ๊จ๋าของ
พี่หนิงอันนี้คือเมนูอะไรครับพี่
อะไรลูกเป็นพะโล้ลูก พะโล้หมี่กึ่งเต่าปัว เป็นไส้หมูเจอ่ะ อร่อยมากเลยหอมมากเลยนะ หมี่กึ่งของที่ร้านจะนุ่มๆแบบนี้เลยเดี๋ยวพี่ตักให้ดูนะ นุ่มๆเลยดุบๆๆๆเลย จะไม่แบบแข็งๆทานง่าย เพราะแป้งหมี่ของที่ร้านล้างเองเราถึงบอกเราไว้ขายไว้ทำขายของเราเองเราไม่เอามาขายดิบ
อ๋อแป้งนี้เราทำเองด้วยใช่ไหม
ๆใช่ใช่ใช่ เรามาล้างเอง เป็นแป้งหมี่ บางคนก็ชอบสีเข้มบางคนก็ชอบสีอ่อนแต่บางคนทานสีเข้มซะมากกว่าเข้มมันหอมกว่าลูก ความหอมจะต่างกัน
ก็ไม่มีอะไรนะ
ลูกเพราะปกติพี่หนิงตัก60กับ100แต่ถ้า80ก็ตัก80
แค่นี้ใช่ป่ะ ก็ร้านมีอยู่ร้านเดียวอ่ะ YouTube จะได้เห็นหน้าตัวเองใน YouTube เขาบอก
ไม่เอา
นี่ไงเขาทำการ์ตูนใน YouTube อ่ะ
ไปไหมลูก
รอซื้ออยู่ซื้ออยู่ซื้ออยู่ บอกพี่เขาสิเร็วๆหน่อยครับ
สี่ถุงเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วอีกถุงเดียวลูก
บอกพี่เขาเร็วๆหน่อยครับ
ถุงเดียวลูก เยอะมากโอ้เยอะมาก เอาเร็วๆลูกเร็วๆเลยลูกเร็วๆเดี๋ยวป้าตักให้เร็วๆเลยนะ เร็วๆลูกเร็วๆอ่ะ
อันนี้คือเมนูอะไรครับพี่หนิง
กะหล่ำปีลูก
นู้นเขา
ต้มกะหล่ำปี
ถามเขาเร็วช่องอะไร Baby Bus หรือเปล่า หรือว่าโคโค่เมลอน
เจหมดเลยค่ะอี
หมดแล้วเลือดไอชอ
ไอ้ยา
อ่ะแค่นี้เดี๋ยวมาเอากันไม่ต้องสั่งแค่นี้นะ
ไอชอล้วน
มาเลยมาเลย
ไม่จ่ายตังค์เลย
อะไรจ๊ะ
ผมจ่ายตังค์ยัง
ยัง
มันมีชุดไหนบ้างเนี่ยมันมี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนิงบอกให้
700 ได้
เดี๋ยวพี่หนิงเอากระดาษให้ดู จ้ะโอเค
แต่ว่ามันเป็นครับ